เมื่อไม่นานมานี้ครับ สถานีโทรทัศน์แห่งชาติลาวรายงานว่าประเทศลาวครับเตรียมศึกษาความเป็นไปได้สำหรับการสร้างฟาร์มกังหันลมและสถานีไฟฟ้าย่อยขนาด 500 กิกะวัตต์เพื่อจ่ายไฟฟ้าในแขวงสะหวันนะเขตและทางตอนใต้ ข้อตกลงดังกล่าวมีการลงนามเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยท่านสถาบัณฑิต อินทรีเชียงใหม่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการวางแผนและการลงทุนของลาวท่านคำสวัสดิ์บุญวิไลกรรมการผู้จัดการบริษัทนาแซงวายโย Renewable Resource Development and Investment และโลแกนน็อกซ์ตัวแทนของ UPC เวียดนามสิงคโปร์ การดำเนินการนี้จะดำเนินการที่เขตวีระบุรี อาสพร และพินของแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งอยู่ห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์เมืองหลวงของลาวไปทางตอนใต้ประมาณ 400 กิโลเมตร โดยเป็นความร่วมมือระหว่าง UPC Renewable Energy และบริษัทนาแซงวายโย Renewable Resource Development and Investment ของลาว รายงานระบุครับว่ามีการวางแผนสร้างสถานีไฟฟ้าย่อยขนาด 500 กิกะวัตต์ เพื่อเอื้อต่อการส่งพลังงานที่ผลิตขึ้นจากพลังงานลมไปยังประเทศเพื่อนบ้าน UPC Renewable คาดว่าจะดำเนินการโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานนี้ให้สอดคล้องตามข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมสูงสุดของลาว ควบคู่กับมาตรฐานการปฏิบัติงานที่กำหนดโดยธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือ ADB และบรรษัทการเงินระหว่างประเทศ IFC โดยต่อยอดจากประสบการณ์ของบริษัทในด้านการพัฒนาโครงการพลังงานลมและศักยภาพการจัดหาแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศ หากโครงการข้างต้นประสบความสำเร็จแขวงสะหวันนะเขตจะเป็นที่ตั้งของฟาร์มกังหันลมขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งและกลายเป็นแหล่งพลังงานสำหรับภูมิภาคด้วยการใช้สถานีไฟฟ้าย่อย 500 กิกะวัตต์และระบบจ่ายไฟฟ้าเพื่อเชื่อมต่อกับโครงข่ายไฟฟ้าของอาเซียน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัว